อ่ะ เรามาเข้าสู่กาชาก่อนดีกว่าอันดับแรกนะฮะอย่างที่บอกครับวันนี้จะมาขออนุญาตเอาอาวุธนิดนึงก่อน นะฮะเรามีเพชรทั้งหมด 234,000 เพชรคาดว่าน่าจะเอาสัก5การันตีก็ใช้ไปแสนเพชรก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะไปเลยแค่นั้น มาถึงก็จัดไป100,000ขออนุญาต cutscene ไม่ cut นะครับไป รอบที่2โอ้โหอันนี้ข้าม อันนี้เขาเรียกเกลือ นะครับอันนี้เขาเรียกเกลือไป โอ้ยกล่องสวยกล่องสวย ผมสถิติผมนะครับ1การันตีเนี่ยได้5ลุง นะครับ5ลุงที่ผมเคยได้นะ เปิดมาเป็น โห ยังไม่ cutscene ว่ะผมมีของหมดแล้วครับมันเลยไม่ cutscene แล้วครับคุณผู้ชม ไอ้มันเลยต้องรอ cutscene อย่างเดียวอันนี้คือกากแล้วก็จะ skip เลย รอบที่4จัดไป โอ้ ยังไม่มานะ เอาจริงเนี่ยถ้าเราเปิดได้3ลุง แล้วไม่4ดาวไม่มาเลยผมว่าก็โอเคนะไม่แย่ นะครับต่อไปทีที่6โอ้โห ผมว่าแปลกๆแล้วว่าคนดู7โอเค กล่องสวย กี่อัน อันเดียวอีกแล้ว ไม่ cutscene ด้วยอ่ะ8เฮ้ยผม skip เลยได้ของครับได้4ดาวครับ cutscene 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 เป็นถุงมือ EXP นะครับเป็นถุงมือ EXP เกลือครับรอบต่อไปเป็นการันตี4ดาวนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะมากี่กล่องนะแต่ปกติก็การันตีกล่องเดียวถ้าโชคดีก็อาจจะได้2ได้3ข้ามเลยครับเพราะยังไงมันได้อยู่แล้ว2กล่องขออนุญาต cutscene โอ้โห ไม่ cut อย่างเงี้ยคือต้อง2ลุงถึงจะโอเคถ้าลุงเดียวก็ถือว่าเกลือนะครับต่อให้คุณได้4ดาวเยอะขนาดไหนก็ตามแต่ถ้า4ดาวมาทุกดอกเลยก็ผมว่าก็ได้อยู่แต่นี่มันก็ไม่ได้มาทุกดอกไง เราไปกันเร็วเลยแล้วกันผมว่า5การันตีที่คุณจะได้เห็นเนี่ย คือ 50,000 นะครับ 60,000 บาท นะครับลงแรงไปเขาเรียกว่าลงทุนลงแรง ลุงบ้างเถอะเพื่อน cutscene ครับน้อง อยากได้เสื้อผมอยากได้เสื้อกับอาวุธมืดอาวุธแสง ขอเป็นเสื้อเลือด เสื้อเลือดเสื้อสีขาวเสื้อสีขาวอะเสื้อกิโมโนอะ โอ้โห เราได้เสื้อตัวนี้มันก็ยังใช้นะครับแต่ว่าอนาคตผมใช้เสื้อเลือดอยู่แล้วไงคนดูแต่ตอนนี้เราโอเคแล้วเราถือว่าไม่ขาดทุนละไปกันต่อครับอีก8ครั้ง ข้ามครับ มาสวย skip เลยครับดูเอาว่าได้กี่อัน2 cutscene โอ้โหไม่ cut โอ้ยแต่โอเคอันนี้ขึ้นได้อยู่ครับอันนี้ผมก็ยังอยากได้เยอะนะ4ดาวขอให้เป็นอันนี้ตลอดแล้วก็ถุงมือสีน้ำตาล ข้ามครับ เดี๋ยวรอการันตีอีกทีนึงอีก5ครั้งซึ่งไม่รู้ว่าเราจะได้ลุงเพิ่มอีกหรือเปล่า ไอเราจะได้4ดาวได้มาอีกแล้วครับเฮ้ยรอบนี้คุ้มเลยนะถ้าได้อีกลุงหนึ่งถือว่า กำไรจัด แล้วมัน cutscene ให้หรือเปล่า โอเค ไปกันต่อครับผมบอกเลยว่า คอนเทนต์นี้อีกยาวนะครับมีหลาย EP แน่นอนนะครับการเติมกาชาเกมนี้ เติมเยอะเพราะอะไรอนาคตมันเป็นเกม ST ด้วยครับมีโอกาส ลงทุนก็เลยลองซะหน่อย หนึ่งมั่วอุ๊ยทองออกเยอะว่ะอย่างนี้ cutscene ชัวร์ ไม่ cut <sighs> อย่าไปเสียดายอย่าไปเซ็งเพราะว่าอันนี้เราโอเคเราถือว่าคุ้ม โอเครอบนี้คือรอบการันตีนะครับเป็นของหายากเป็นของลุงแน่ๆแต่จะเป็นลุงอะไรนั้นไปชมกันครับ กี่อันกี่ทองกี่ม่วงโอ้โหม่วงเดียว ไปดูกันตอนนี้ที่ผมอยากได้นะ อาวุธไฟ1ชิ้นแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เอาอีกแล้วอาวุธไฟคือพอแล้วเพราะว่าผมจะเวล10แล้วแล้วก็อาวุธมืดอาวุธแสงอยากได้มืดมากกว่าอาจจะแสงก็มาก็ดีคิมิโนโตะ อาวุธไฟครับ โอเค แล้วมันไฟมันแรงอะดิ ไฟมันแรงอะดิมันก็เลยค้างไง เดี๋ยวขออนุญาต cutscene นะครับผมขออนุญาตตัดไปเปิดรอบ2เลยละกันนะครับอ่ะมาแล้วครับพัฒนาเลยขัดเงาแล้วไปที่ปลุกพลัง1 2 3 100%เต็มเวล10เรียบร้อยครับ5ดาวเลเวล10บวก13แน่นๆไปกลับไปเปิดต่อดีกว่า ไปครับการันตีที่2นั่นไง กี่ทองกี่ลุงกี่ม่วง2ม่วงก็ cutscene ไปเลยละกัน ไม่คัด ไม่เป็นไรครับก็4ดาว2ละ อันนี้เกลือนะครับอันนี้เกลือรอบนี้เดี๋ยวจะไปเร็วนิดนึง โอ้โห โอเค3เกลือแล้วว่ะ โอ้โหรอบ2เจ็บเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเผื่อมันได้ลุ้งตอนหลังๆไง แต่กลัวมันจะไม่ลุ้งอะดิเนี่ย อีก4ครั้งการันตี4ดาวจะมาละ เฮ้ย ผมว่าแปลก แล้วผมสคริปต์เลยไง แล้วมันเกลือไง คุณผู้ชม อีก2ครั้งว่ะเพื่อน เฮ้ยเฮีย รอบนี้การันตีมันได้อยู่ละยังไงมันก็ได้อยู่ละ ผมสคริปต์เลย3อัน3อัน แล้วลุงชัวร์ผมบอกเลยแล้วลุงชัวร์ถ้าไม่ลุงคือกูซวยยังไงก็ลุง ยังไงก็ลุงนั่นไงน้อง พี่พูดแค่นั้นแหละ ขออนุญาตเลยละกันขอแอคหน่อยละกัน แล้วเป็นชุด เสื้อ เลือดเสื้อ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 สีขาวเสื้อเลือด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  โอ้โหแล้วเป็นหมวก PVP ว่ะอันนี้ก็โอเคอันนี้หายากนะผมมีอยู่แค่อันเดียวเองที่ตั้งแต่เปิดมาโอเค ไปครับอีก10ครั้งการันตีลุงครับ แล้วมาไงแล้วมันต่อเนื่องไง เปิดช่วงเที่ยงคืนนี่มันโหดอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมได้ดาบ มืดครับดาบมืด4ดาวอุ้ยแล้วมันมาต่อดิ แล้วมันมาต่อดิแล้วอันนี้มัน cutscene นะนี่น้องไม่มีโอเคครับได้นี้ครับเดี๋ยวจะขึ้นเวล10ไม่ชมไม่ชมเพราะว่าอันนี้เกลือเรารู้ไงเราอ่านขาด รอบนี้มา จริง แค่นั้น2อันด้วยประเด็นอะ ไอ้เหี้ย แล้วลุงด้วยไง ประเด็นคือ cutscene อีกไงโอ้โห เราดาบมืด เราได้ดาบมืดไงโอ้ได้ดาบไฟน้องพี่เวล10แล้วน้องไปพี่ทำไมโอ้โห จะร้องไห้คือมันลุ้งจริงแต่คือเราเวล10แล้วสำหรับผมคือไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไปกันต่อครับก็ถือว่ารอบนี้ถือว่าคุ้มแล้ว คุ้ม2รอบแล้วครับโอ้โหแล้วดอกหลังคือมันมาทุกดอก ดอกหลังคือมันมาทุกดอกน้อง cutscene อีกหรือเปล่า ไม่คัดอุ้ยได้รัด9อีกแล้วโอ้ยโอเค เฮ้ย เกินไปปะวะ หลังเที่ยงคืนที่มันของจริงว่ะเพื่อนๆ น้อง ยังไงก็ลุงน้องพี่ขออนุญาต สีม่วงพี่ขออนุญาตพี่ขออนุญาตนะครับ ยังไงก็ cutscene ครับ สีนี้ผมบอกเลยน้อง ขออนุญาตลมนะครับ ลมมาหนึ่งแล้วครับ กูว่า cutscene สองต้องมีกูว่าคัดสอง โอ้คัดเดียว คัดเดียวก็เสี่ยวได้ฮะ เฮีย คุ้มจัดเฮ้ยเฮียมาทุกดอก มันมาทุกดอก มันมาทุกดอกครับเหลืออีก3 ครั้งครับเหลืออีก3 ครั้ง โอเค ชิวๆแล้วชิวๆแล้วตอนนี้เรากำไรจัด แล้วมันมาอีกแล้วดิ มันมาอีกแล้วดิน้องแล้วมันมาไม่หยุด แล้วมัน cutscene อีกแล้ว แล้วมัน cutscene อีกแล้ว ชุดว่ะชุดว่ะขอหมวกกับเสื้อที่กูขอเมื่อกี้ ขอหมวกกับเสื้อ โอ้ยถุงมือ ถุงมือฟาร์มนะอ่ะการันตีลุงครับรอบนี้ ข้ามเลย กี่อัน อันเดียวครับ ฮึบ สีม่วงสีทอง ชุด กูข้ามเลยกูไม่อยากดู yes มาแล้วเสื้อตัวนี้แหละที่ต้องการครับเดี๋ยววันนี้มามากวันนี้มามากผมบอกเลยวันนี้มาสุดๆการันตีที่3ครับคุณผู้ชม มาถึงก็จัดไปเลย4 ดาว ขออนุญาต cutscene ไปเลย1 cutscene ไปเลยละกัน ชุดว่ะ เลือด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 เสื้อเลือดเสื้อเลือดเสื้อเลือดกูอยากได้ โอ้ยรองเท้าดีโอเค พลังหลังเที่ยงคืนนี่มันของจริง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาหนึ่งลุงแล้วโอเค เนี่ยผมบอกเลย4 ดาวไม่มีเลยก็ได้แต่ขออีก2ลุง เราต้องเป็นลุงที่ใช้ด้วยนะต้องเป็นลุงที่ใช้ด้วย มีคนบอกว่าถ้าได้ลุงให้กดข้ามว่ะเพราะเมื่อกี้เรากดข้ามใช่ไหมได้เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนรอก่อน มาละ ตัด9โอเค <coughs> ไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ได้เยอะแล้วรอบเมื่อกี้คือ มันเยอะมากอ่ะ มาอีกหนึ่ง cutscene นะไม่คัดการตี4ดาว ถ้าได้มา 2-3 อันก็อาจจะ คัดอาจจะลุงได้ cutscene ได้นะครับแต่มาอันเดียวอ่ะ ถุงมือนี้เราเต็มแล้วถุงมือนี้เราเวล10แล้วนะเดี๋ยวหลังๆน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ละเพราะว่า EXP มันน่าจะขึ้นยาก นะครับ <coughs> ข้าม โอเคทำแบบเมื่อกี้ทำ step เดียวกัน step เดียวกัน ยังนะ เริ่มมีกลิ่น คือไม่ใช่ว่าเมื่อกี้กูจะแบบดวงมากแล้วรอบนี้มึงจะไม่ให้กูเลยมันก็ไม่ได้เพื่อน ครับปะล่ะ มาโอ้โหยังไม่มาว่ะนี่เจ็บว่ะนี่เริ่มเจ็บละเริ่มเข้าเนื้อละ โอ้โหเฮ้ยเงียบจริงว่ะคนดูเงียบจริงว่ะ มันให้กูหมดแล้วเหรอมันแบบ เฮ้ย น้องรอบนี้พี่ขอ โอเค จบละ หมดกันปรับเรทกูแล้วล่อกูแล้วเจมล่อกูแล้ว <coughs> โอเค ถ้าเป็นอาวุธ ขอเป็นมืดกับแสง อย่างนี้โอเค จบสวยถือว่าไม่แย่ แค่นั้นแหละ แล้วเมื่อกี้มันเกลือเราขออนุญาตเอาคืนกันต่อเนื่องไปเลยนะครับน้อง หนึ่ง เขาเรียกว่าช่วงถอนเว้ยช่วงเอาคืน ช่วงเอาคืนแล้วมันจะให้ นี่มาแล้วหนึ่ง cutscene ไม่คัด เอ้ยนี่ถุงมือนี้ฮะยังไม่ได้เลย สาม โอ้ยขออีกหนึ่งดีขออีกหนึ่งดีขออีกหนึ่งดี ขออีกหนึ่งก่อนเข้าการันตีได้หรือเปล่า happy ว่ะวันนี้ happy ถ้าได้ม่วงอีกอันหนึ่งก็จะดีนะทัดมืดอ่ะ นี่ถ้าบวก11ได้กูบวก11ไปแล้วนะ น้ำแค่1ครับน้ำแบบไม่มีอะไรเลยน้ำผมอะ แต่แบบก็เฉยๆไงแต่ถ้าได้ก็โอเค โอเค ตอนนี้การันตีนะ ตอนนี้การันตี4ดาวครับ ขอ2กล่องวะ2กล่อง โอ้ให้กล่องเดียว cutscene ก็ได้อะไม่คัดด้วย ลุงเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่มีนะสำหรับผมอะ แต่ถ้าตามเรทมันก็ไม่แย่แล้วไง แต่แบบ ยังไงก็ cutscene โอเค ปวดหัวเลย อะไรที่ควร cutscene ก็ไม่ cut อะไรที่ไม่ควร cut ก็ cut ให้เราเฮ้ยเฮีย cut ชัวร์ ไม่ cut อีกแล้วกูจะไม่พูดละหลังจากนี้กูจะไม่พูดละ เฮีย3 1โลได้3 2รอบติด โคตรสุด เกินไปสัตว์เกินไป ก็ต้องแบบว่าช่วงหลังเที่ยงคืนมันเป็นช่วงของพี่จริงๆ น้องอุ้ยขออนุญาตมาอีกแล้ว ขออนุญาต1กล่อง cutscene นี่ โอเค อีก2โล โอเคโลนี้การันตีนะครับ <coughs> การันตีลุง <coughs> โอ้โห ได้อันเดียวอ่ะ ได้ลุงเดียวได้ลุงเดียว สุดยอดวันนี้กูสุดยอดจัด สุดยอดจัด ยังไงแพ็กกระเด้งคุณ <laughs> ขออนุญาตแพ็คเด้งเลยละกัน <laughs> ขออนุญาตแพ็คเด้งเลยละกัน